สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SlowMoji Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตจาก Dev Note ของเกม Seven Knights Rebirth ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเกมในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องหลักๆทั้งหมด เจ็ด เรื่อง บวกกับสปอยการอัปเดต patch ในอนาคตด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เวลาที่ขึ้นไลฟ์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ จากสารประกาศนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทางเกมมีการติดตามข่าวสารของบ้านเราเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีการกล่าวร่วมไว้อาลัยด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นประกาศอัปเดตของทางเกมนะครับ เรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลย อัปเดตแรกก็จะเป็นการเพิ่มอัศวินคนใหม่เข้ามาในเกมก็คือน้องคิริเอลนั่นเองนะครับ ซึ่งทางเกมได้ให้ฉายาว่าเป็นไพ่หลักของทีมเวทเลยนะ เออ มาดูกันว่าทีมเวทจะกลับมาเฉิดฉายได้หรือเปล่า หลังจากที่โดนสายกายกดขี่กันมาเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์นะฮะ แล้วก็ทางเกมได้เปิดเผยความสามารถบางส่วนมาให้แล้วนะครับ ก็คือน้องคิริเอลนะครับ สามารถขจัด debuff ทั้งหมดให้กับตัวเองได้ แถมยังสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ จากจำนวน debuff ที่ตัวเองกำจัดออกไปได้ด้วยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของคิริเอลก็จะอยู่ในคณะปฏิวัติลูมินัสนะครับ แถมยังเป็นพี่น้องแท้ๆกับบาลิสต้าด้วยนะ แต่ได้เลือกเดินคนละเส้นทางกับพี่สาวตัวเองครับ ในส่วนของรายละเอียดก็รอติดตามในกิจกรรมเนื้อเรื่องในวันที่ตัวละครเข้ามาได้เลยครับ อัปเดตเรื่องที่สองก็จะเป็นการปรับ rebalance ตัวละครนะครับ โดยชื่อตัวละครที่ติดโผก็จะมีคริส เอส สไปซ์ ออลี่ และพยัคฆ์เมคานะครับ โอ้จากรายชื่อหลายๆคนน่าจะจับแซบกันไปเรียบร้อยนะฮะ โดยคริสนะครับก็จะได้ปรับ rebalance ก่อนเป็นคนแรกเลยนะฮะ โดยจะปรับให้เอาตัวรอดได้ดีขึ้นนะครับ จากเดิมที่ตุยง่ายมากๆ แต่ก็ยังคงจุดแข็งในเรื่องของการแปะ death เอาไว้นะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีแจ้งเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมตู้ pick up ด้วยนะครับคริสนะใครที่อยากได้คริสเพิ่มเติมก็จัดไปครับ อัปเดตเรื่องที่สามก็คือจะมี costume ใหม่เข้ามาถึง แปด ชุดเลย เรียกได้ว่าเกมเตรียมพร้อมมาสูบ ruby พวกคุณแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งจะเริ่มขายในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ โดยแบ่งเป็นธีมฮาโลวีน สอง ชุดนะครับ ก็จะเป็นลูลี่กับโคอี้นะครับ ลูลี่ก็จะเป็นชุดนี้นะฮะ ชุดแม่มดเนาะ แล้วก็โคอี้นะครับ เป็นชุดแมวนะครับ ชุดนี้เลย ส่วนเอ่ออีก สาม ชุดนะครับ ก็จะเป็นอดีต SevenKnights นะครับ ย้อมสีนะครับ จะเป็นโรซี่นะครับ จูริ แล้วก็พลายนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคายย้อมสีนะครับ อีกหนึ่งชุดนะฮะ ตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมาขายอีก สอง ชุดนะครับ เป็นธีมฮาโลวีนเนาะ ก็จะมีพีดัมนะครับ เป็นชุดนี้เท่เลยนะฮะ แล้วก็เดซี่นะครับ โอ้โห เดซี่นะ อ่ะ โอเค น่าจัดอยู่นะฮะ ต่อมาเป็นอัปเดตเรื่องที่สี่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของการพัฒนาอุปกรณ์ในเกมกันบ้างนะฮะ ก็จะมีไอเทมใหม่เข้ามาชื่อว่าหินขัดเงานะครับ ซึ่งจะใช้ในการอัปเกรด option ย่อยนะครับ หรือว่า เอ่อที่เราเรียกกันว่าออฟรองนั่นแหละนะครับ ซึ่งอัปเกรดเพิ่มได้หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าจะยกเว้นออฟที่เป็นเข้าเป้ากับต้านทานนะครับ ไม่สามารถออฟได้นะอ่าโดยจะแบ่งออกเป็นตามเซตของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะมีสี่ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คือทั่วไปนะครับ ระดับสูงหายากแล้วก็ตำนานนะครับ ซึ่งหินขัดเงานี้นะครับ สามารถฟาร์มได้จาก raid boss ที่เป็นชั้น สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอัตรา drop จะค่อนข้างน้อยนะอ่าซึ่งเกมนะครับก็มี spoil มาแล้วนะครับ ว่าในอนาคตจะมี World Raid เข้ามานะครับ จะเป็นช่องทางหลักในการฟาร์มนะครับ หินขัดเงานี้นะครับ โดยสามารถรับได้ในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างการใช้หินขัดเงานะครับ เพื่ออัปเกรดอุปกรณ์นะฮะ นี่ครับ ก็มาคุยกับบิสกิตนะครับ เลือกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เลือกหินขัดเงานะครับ ตามเกรดเลยนะ สีส้มคือสูงสุดนะครับ อ่า นี่เลือกสีส้มมาแล้วนะครับ แล้วก็ กดอัปเกรดนะครับ ตีโป้งโป้งโป้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้บวกขึ้นมาแล้วนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะฮะ อ่า แต่ว่าเราก็จะไปเลือกเอ่อออฟที่เป็นผลเข้าเป้า แล้วก็ต้านทานไม่ได้นะครับ จากตัวอย่างก็คือออฟเข้าเป้านะครับ มันจะเป็นเทาๆเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตาราง option ตามระดับหินขัดเงานะครับ ก็จะเห็นว่าระดับตำนานนะครับ จะได้ผลที่สูงที่สุดเลยนะฮะ อัปเดตเรื่องที่ห้าก็จะเป็นในส่วนของ คิว โอ แอล หรือว่า Quality of Life นะครับ ก็คือระบบเลิกใช้งานอุปกรณ์ อธิบายง่ายๆ ก็คือเลิกอุปกรณ์รอเตรียมขายทีเดียวได้นั่นแหละฮะ ก็จะช่วยในเรื่องของการจัดการอุปกรณ์นะครับ โดยจะมีปุ่มเลิกใช้งานอุปกรณ์มาใหม่นะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆปุ่มล็อกอุปกรณ์ของเราอันเดิมนั่นแหละนะฮะ จะเป็นรูปตรงนี้นะฮะ อ่า ซึ่งนะครับเราจะเลือกแบบนี้ได้นะครับ ในทุกๆ ยู ไอ หน้าอุปกรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าข้อมูลอัศวินเนาะ หรือว่าหน้ากระเป๋านะครับ จัดการอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งหน้าทำการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ก็จะเลือกแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็มาขายเหมาทีเดียวได้เลยนะครับ อ่า แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าขายยังไงนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะ ก็คือหลังจากที่เราตีบวกก่อนเนาะ เออ เราตีบวกแล้วเราไม่พอใจอันไหนเนาะ เราก็มาติ๊กเลือกนะครับ อ่า อันนี้เตรียมขายแล้วนะฮะ เตรียมขาย เตรียมขาย เลือกแบบนี้ไป อืม อันนี้เขาก็เลือก เลือกหลายชิ้นเลยนะ เออ ไม่พอใจสักชิ้นนะ <laughs> เลือกหมดเลย โอเค แล้วก็พอเลือกเสร็จนะครับ อ่า เรากลับมาแล้วก็กดขายได้เลยนะครับ กดที่ถุง ถุงเงินนะครับ กดขายนี่ นี่ครับ ขายเหมาๆได้เลย สะดวกสบายมากเลยนะฮะ อัปเดตเรื่องที่หกนะครับ อันนี้ว้าวมาก เออ เดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ฮะ ก็คือเป็นการเพิ่มฟังก์ชันนะครับ ที่จะทำให้เรากู้คืนออฟเสริมของที่เราเคยออฟลงไปในแหวนแล้วให้คืนกลับมาได้นะครับ โดยการใช้น้ำยาสกัดเสริมพลังนะครับ แล้วก็จะมีอัตราติดสำเร็จนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ แต่ว่านะ <laughs> เกมยังไม่ได้บอกวิธีการได้มานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับ อัปเดตเรื่องที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นเรื่องอื่นๆนะฮะเหมือนว่าเอาหลายๆเรื่องมายำรวมกันแล้วก็ตั้งชื่อว่าอื่นๆนะฮะเพื่อให้เหมือนเข้าคอนเซปต์ เจ็ด เค นะเออมีเจ็ดเรื่องนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะเรื่องแรกก็จะเป็นการเพิ่มอัศวินนะครับเข้ามาให้เลือกนะครับในกระดานหมากรุกเซนานะก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือจะเป็นคังุระนะครับเอมิเลียคายแล้วก็อากิล่านะครับส่วนใครที่รออยู่นะครับก็เสียใจด้วยนะครับต้องรอ reset รอบหน้านะครับรอบนี้อดนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ quality of life เหมือนเดิมนะครับก็อันนี้จะเป็นการจัดการ ยู ไอ นะครับหน้าจัดการอุปกรณ์เนาะจะเป็นการจัดเอ่อเรียกว่าเลือกเปลี่ยนอัศวินได้ในหน้าจัดอุปกรณ์แล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเลือกแบบนี้ตึ๊ดๆอย่างนี้เนาะเลือกเอ่ออัศวินได้เลยนะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนอ่าอันนี้ว้าวอยู่นะจริงๆมันแยกออกมาอีกเรื่องหนึ่งได้เลยนะเรื่องนี้ใหญ่อยู่นะฮะก็กิจกรรมฮาโลวีนเนาะก็จะได้ตะกร้าฟักทองนะครับจากกิจกรรมการ login นะครับแล้วก็ mission คะแนนนะครับสองอย่างอืมแล้วก็เอ่อตัวตะกร้าฟักทองนี่เองนะครับเมื่อใช้นะครับเราจะได้อัศวินสัตว์เลี้ยงกุญแจและทองนะครับอันนี้อาจจะสุ่มนะไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูนะฮะแล้วก็จะมี Battle Pass ด้วยนะครับเป็นของเทศกาลฟักทองเลยนะครับซึ่งนะครับอันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับใช้ Ruby ซื้อ Battle Pass ได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับราคาเขาปกปิดไว้อยู่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะฮะแล้วก็ในหน้าล็อบบี้นะครับก็จะถูกปรับนะครับเป็นคอนเซปต์ฮาโลวีนเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะจะเป็นมืดๆนะครับแล้วก็มีฟักทองอะไรต่างๆนะครับในฉากเนาะ โอเค แล้วก็เออจริงๆสุดท้ายของสุดท้ายละกันผมพลาดนะครับมันมีสุดท้ายกว่านั้นนะครับก็คือกิจกรรมอันดับสงครามชิงปราสาทนะครับอ่าอันนี้นะก็เออผมย่อๆให้เลยนะครับก็คือมีการเพิ่มรางวัลกิลและรางวัลส่วนตัวนะครับอ่าในส่วนของกิลนะครับได้รูบี้เพิ่มนะครับเอ่อตามอันดับชิงปราสาทเลยนะครับแล้วก็รางวัลส่วนตัวนะครับก็จะได้ตั๋วเรียกอัศวินเอ่อสำหรับคนที่ทำคะแนนได้ถึงเกณฑ์นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นระยะเวลาจำกัดนะจำกัดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ระยะเวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับก็คือใน patch อัปเดตนี้นั่นแหละนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับในส่วนสรุปอัปเดตทั้งเจ็ดเรื่องนะครับต่อมาก็จะเป็นการ spoil นะครับอัปเดต patch ในอนาคตนะฮะก็จะมีหลายเรื่องเลยนะครับที่เขาพูดถึงมาเดี๋ยวผมจะพยายามย่อให้สั้นๆแล้วกันนะฮะก็คือเรื่องแรกนะครับจะเป็นเอ่อเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาได้นะครับตอนนี้เราเลือกไม่ได้เลยเนาะสุ่มกันยับเลยนะฮะเออต่อมาเออต่อไปเราจะเลือกได้นะครับเลือกเลือกเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราปรารถนาได้นะครับแต่นะครับมีเงื่อนไขก็คือเราจะต้องใช้ตั๋วเรียกแบบใหม่เลยนะครับเท่านั้นเลยของเก่าใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ Ruby ก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ อ่าแต่ว่านะครับเอ่อตั๋วเรียกนี่นะจะหาจากไหนล่ะนะฮะก็หาจากนะครับที่ spoil มาคือหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับแล้วก็หอคอยแห่งบททดสอบนะครับแล้วก็ยังมีการเคลียร์ดาวในด่านผจญภัยนะครับแล้วก็ในฝันร้ายนะครับและอื่นๆนะครับอื่นๆนี่ผมเดาได้เลยเติมเงินแน่นอนนะฮะไม่มีอะไรมากกว่านี้นะฮะโอเคแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ขยายศักยภาพเอ่อศักยภาพของสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะเดี๋ยวรอนะฮะและ spoil เรื่องต่อมานะครับก็จะมีการขยายหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับและปรับ balance ด้วยนะครับก็มีการขยายเพดานนะครับหอคอยไม่สิ้นสุดขึ้นไปถึงชั้นสามร้อยนะครับแล้วก็เอ่อจะมีการเพิ่มความยากเข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างเช่นการจำกัดสายของอัศวินที่เข้าไปสู้ได้นะครับอืม ก็ใครที่ผ่านไหวนะครับก็จะได้ตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาด้วยนะเออนี่มาแล้วนะครับแล้วก็จะได้อดีต SevenKnights กันอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วอดีต SevenKnights นะอืมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น arena ระดับสูงนะครับอันนี้เป็น spoil เรื่องที่สามเนาะมี arena ระดับสูงนะครับซึ่งนะครับทุกเซิร์ฟเวอร์จะสามารถร่วมประลองกันได้เลยนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับเป็นกรอบยศพิเศษนะครับส่วนใครอยากได้ยศที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับก็จัดไปนะฮะเออแล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็จะมี World Raid นะครับอ่าที่เขา spoil มาก่อนหน้านี้เนาะ World Raid นะครับก็จะแตกต่างจาก raid เดิมนะครับโดยจะมีบอสเป็นลีโอนิสนะครับแอสเทรียแล้วก็คาริสตานะครับรางวัลหลักก็จะเป็นหินขัดเงานี่ไงที่เราอยากจะได้กันนะ จัดไปฮะของใหม่ใครๆก็อยากได้นะครับหินขัดเงาเนาะเออแล้วก็ทั้ง arena ระดับสูงแล้วก็ World Raid นั้นนะครับรายละเอียดวิธีเล่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะมีการแจ้งอีกทีในภายหลังนะอืม โอเค แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันอำนวยความสะดวกนะก็คือเป็นเรื่อง คิว โอ แอล นั่นแหละนะฮะก็จะมีเรื่องของกิลเนาะฟังก์ชันอำนวยความสะดวกในกิลต่างๆนะครับแล้วก็เอ้ยอันนี้ข้อที่สี่อันนี้โอเคเลยก็คือจะมีโหมดฝึกหัดนะครับในส่วนของสงครามกิลนะครับแล้วก็ arena เนาะเหมือนให้เราลองเล่นได้ฝึกได้นะครับอ่าแล้วก็การซื้อสินค้าทองในร้านค้านะครับสามารถทำได้พร้อมกันนะครับขยายจำนวน preset อุปกรณ์จาก สิบห้า เป็น สามสิบ นะครับบันทึกอุปกรณ์ในแต่ละคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับเอออันนี้ดีแยกแยกไปเลยนะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการยกเลิกนะครับระหว่างดำเนินการอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรวจสอบจำนวนครั้งเนาะแล้วก็สุดท้ายอันนี้ผมว้าวโคตรว้าวว้าวที่สุดในในทุกอัปเดตในนี้เลย <laughs> แต่ว่านะครับมันเป็น spoil นะมันยังไม่ได้มาเร็วๆนี้เนาะก็คือนะครับต่อสู้ซ้ำการต่อสู้ซ้ำนะหรือหรือว่าการฟาร์มนั่นเองนะครับเออเราสามารถใช้เอ่อกดสองคอนเทนต์พร้อมกันได้เลยนะครับในโหมดผจญภัยและ raid นะครับกดซ้ำได้ทั้งสองโหมดตอนนี้เราต้องแยกกันเนาะเอออันนี้ว้าวจริงนะครับโอเคปรบมือให้นะ <laughs> สำหรับข้อนี้นะครับโอเคก็เอ่อส่วน spoil ก็ยังมีต่อนะมีต่อก็คือจะมี costume นะครับของยอนฮีเออจริงๆผมมีคุยกันในไลฟ์ว่าเอ้ยมันอาจจะมี เอ่อ skin ยอนฮีร่างโตใช่ไหมแต่ไม่ใช่โอ้เขามาเป็นร่างไอดอลโอเคก็สวยอยู่นะเออแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูอันนี้คือ spoil นะฮะแล้วก็เอ่อตัว skin นะครับจะมาพร้อมตู้ pick up ด้วยนะครับอืมมาพร้อมตู้ raid เผื่อว่าใครกำลังสะสมยอนฮีอยู่เนาะหรือว่ากำลังปั้นยอนฮีอยู่นี่ครับเป็นโอกาสดีเลยนะฮะเดี๋ยวน่าจะมาเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ เอ่อจะมีเอ่อการอัปเดตกิจกรรมครึ่งปีด้วยนะครับครบรอบครึ่งปีนะครับของเราเพิ่งเปิดครบเดือนเองมั้งใช่ไหม <laughs> ของเกาหลีเขาเปิดมาครึ่งปีแล้วแต่ว่าเราน่าจะได้ได้ร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับกิจกรรมครึ่งปีก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเขาน่าจะกำลังคิดกิจกิจกรรมอยู่นั่นแหละนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยอันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆก็คือเอ่อในวันนี้เนาะในวันนี้เลยนะครับก็จะมีจดหมายนะครับเอ่อทุกๆคนจะได้รับจดหมายในเกมนะครับได้รับตัวละครเอมิเลียสี่ดาวนะครับฟังไม่ผิดแจกเลยนะครับเอมิเลียสี่ดาวหนึ่งตัวเนาะแล้วก็กล่องกุญแจสิบเอ่อสิบกล่องด้วยนะครับอันนี้ก็โอ้เกมโคตรใจดีแจกเอมิเลียผมกำลังปั้นอยู่เลยนะครับ ซี หก เรียบร้อยได้หนึ่งตัวนี้ครบ ซี หก เลยอ่ะโอเค อ่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรุปอัปเดตจาก Dev Note ของเกม Seven Knights Rebirth ที่จะเข้ามาในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็รวมถึง spoil ในอนาคตด้วยนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับชอบคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe กันไว้นะครับเวลาที่ขึ้นไลค์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับส่วนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในไลฟ์นะครับหรือว่าในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ